tdx ยี่สิบสาม Mark ทู ตัวนี้ปรับเสียงแยกสองโซนระหว่างหนังกับขอบได้ไหมครับ
โอ้ snare ปรับแยกชิ้นได้เลย ปรับเอฟเฟกต์แยกชิ้นก็ได้ จะจูนเสียงแยกชิ้นก็ได้ ทำไงมาดูเลยครับ อย่างแรกนะ เราไปที่กด Quit เสร็จแล้วมันจะมาที่เมนู Voice แล้วกดปุ่มตรงกลางลงไป แล้วเราก็ตี snare ลูกศรชี้ตรงนี้แล้ว แล้วก็หมุนได้เลย ชอบเสียงไหนก็หยุดอยู่ตรงนั้น และกด Quit อีกทีหนึ่ง มันจะเซฟทันที มาดูที่ขอบบ้าง ผมกด Quit ปุ๊บ เสร็จแล้วเมนู Voice เหมือนเดิม กด Enter ลงมา เคาะไปที่ขอบ ตอนนี้ผมตั้งเป็น cowbell นะ ถ้าเอาเป็นเสียงอื่นก็ได้นะ เลื่อนไปเงี้ย แต่ว่ากลับมาที่ cowbell แล้วก็ไปดูเมนูอื่น ผมอยากจะจูน เอาลดลงมาหน่อย อ่า อีกนิดนึง เสร็จแล้วกด Quit เหมือนเดิม ทำได้ทุกชิ้นเลย ทอมก็ทำได้ ฉาบก็ทำได้ รุ่นนี้ work มาก แล้วก็มีเสียงให้เลือกเยอะด้วย